เดินตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เราก็จะนำช้างนะครับในทีมงานนะครับผม ไปลงน้ำอาบน้ำกินน้ำนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ควานอ้วนก็ ถอนหญ้าให้กับภูผานะครับ ได้กินก่อนนะครับ นี่ก็เตรียมตัวแล้วนะครับผม รอ เพื่อนๆออกมาจาก ในป่าอีกนะครับ น้ำหวานกับดอกเหมยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ไปชัยมงคลเดินไปแล้วครับ นี่ก็ภูผานะครับ นี่ ภูผารูปหล่อของเรานะครับผมครับ เราก็จะปล่อย ให้เดินไปนะครับ พร้อมกันกับควานนะครับ แล้วก็จะเอาไปกินน้ำนะครับผม ลงน้ำ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ภาพมุมสูงนะครับผม เพราะว่า ควานรัก ขึ้นสีดอคุณเงินมานะครับผม ควานโต้งก็สังเกตดูยุ่งยากนะครับโทรศัพท์2เครื่อง3เครื่องนะครับ
ครับผม ครับ
ไปลาไป
วันนี้จะเป็นแอดมินให้ควันหน่อยครับผม
อ๋อครับ ไปละ นี่นะครับ น้ำหวานก็เดินไปนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็รออยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ต้องเดินออกจากป่าไปนะครับ ออกมายังไม่หมดนะครับผม ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ควานอ้วนวันนี้สงสัยกลัวลูกชายเหนื่อยนะครับผม เดินนะครับ นี่นะครับโบวี่ก็มาแล้วนะครับผม เสร็จจากเอาช้างกินน้ำนะครับอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ ทีมงานเรานะครับก็จะไปช่วย ควานรักนะครับ เอาข้าวนะครับขึ้นยุ้งนะครับผมวันนี้เรา เอาช้างไปกินน้ำ ตั้งแต่ บ่าย 2 โมงนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อนะครับ นี่ก็พังน้องส้มนะครับกับพังพี่ดาวนะครับควานตะนะครับผม ครับ ควานตะครับผม ได้ยินข่าวว่าควานตะนี่ เอาช้างไปผูกไว้ที่ไหนครับ ข้างในใช่ไหมควานตะ หญ้าเยอะไหมครับ อ๋อครับ เดินไปนะครับเรียงแถวกันไปนะครับ อ๋อครับ นี่นะครับเป็นหญ้าเป็นอาหารของพวกเรานะครับผม เดินตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ไปเด้อ
หญ้าอุดมสมบูรณ์มากนะครับที่ป่านี้นะครับผม ทางควานก็ ทั้ง เอาช้างไปกินน้ำนะครับทั้งถ่ายคลิปนะครับ นี่ ก็จะมีช่องพังพี่ดาวนะครับแล้วก็ช่องอภูผา นะครับพังโบวี่นะครับผม นี่กำลังถ่ายอยู่นะครับ ก็ฝาก FC เข้าไปติดตามช่องของช้างวัฒนธรรมบ้านทลาดด้วยนะครับผม
ได้ครับผม
วันนี้ทำไมควานตะมัดหน้าดีจังเลยครับกลัวหน้าดำเหรอครับ
แดดร้อนครับ
อ๋อครับ
เอาละครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ เอาหญ้าไปฝากน้องไปบุญก่อนนะครับ
นี่นะครับควานโต้งนะครับเอาหญ้าเพกนะครับจะไปฝากน้องใบบุญที่บ้านนะครับที่เอามาเข้าโรงเรียนใหม่นะครับผม
เอาหญ้าไปฝากน้องไปบุญ เราจะกลับบ้านก่อนเพื่อน
เดินตามกันเป็นแถวไปเลยนะครับ แหล่งน้ำนะครับที่เราเดินไปนี่ก็จะห่าง ประมาณ1 กิโลนะครับผม นี่ เดินตามกันไปนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับด้านหลัง2 เชือกนะครับผม น้องส้มโบวี่นะครับ ประมาณกี่เชือกช้างทีมงาน ควันตะ กี่เชือกครับ
ตอนนี้เหลืออยู่10 เชือกครับ
10 เชือกเนาะ อ๋อครับ นี่นะครับ10 เชือกนะครับผม ช้างนะครับ ก็เป็นสัตว์สังคมนะครับเขาชอบอยู่ร่วมกันเยอะๆนะครับผม เราก็ปล่อยโอกาสนะครับ นำเขามาเลี้ยงนะครับเพื่อให้เขาได้พบปะนะครับก็เหมือนคนละครับผม เวลาเจอกันนะครับก็ มีเล่นกันหยอกล้อกันเป็นธรรมดานะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับของควานนะครับผม และช้างนะครับ ที่ เลี้ยง ป่านะครับแล้วก็สืบทอดกันมายาวนานนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับผม สมัยก่อนนะครับก็ ปู่ย่าตายายเราก็ เลี้ยงช้างในป่าแบบนี้นะครับผม สมัยก่อนไม่ได้มี หาหญ้านะครับผมเพราะว่า ป่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับเราก็มาถึง แหล่งน้ำแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ แม่คำหมื่นและพายชัยมงคลนะครับก็เดิน ออกก่อนนะครับผม ลงไปแล้วนะครับ ก็แยกย้ายกันไปกินน้ำนะครับผม นี่ก็ จะเป็น ทีมงานช้างเราเดินลงมานะครับผม นี่ก็เป็นน้ำนะครับผม FC ก็ สังเกตดูนะครับน้ำจะเป็นสี แดงๆนะครับ น้ำนี่ไม่ใช่ว่าน้ำสกปรกนะครับ FC ทุกท่านนะครับ คือ ดินนะครับที่หลังสนามบินจะเป็นดินสีแดงๆนะครับผมแล้วก็ เวลาเรามาขุดบ่อหรือขุดสระน้ำแบบนี้นะครับก็จะเป็น น้ำก็จะออกเป็นสีนี้นะครับแต่เป็นน้ำที่สะอาดนะครับผม น้ำสะอาดแล้วก็สังเกตดูช้างจะกินเยอะมากๆนะครับเพราะว่า จะหอมดินนะครับหอมดินดินจะหอมมากๆนะครับผม แล้วก็ กินเยอะมากๆนะครับนี่นะครับสังเกตดูการกินของช้างนะครับผมควานต้นครับ เป็นยังไงครับช้างกินน้ำเยอะไหม กว่าปกติกว่าที่บ้านไหม
น้ำมันเย็นครับ
น้ำเย็นแล้วก็น้ำหอมนะครับผม นู่นนะครับคืนกินอย่าง สบายใจแล้วครับนี่เดี๋ยวมาคุยกับควานตานะครับผม เป็นยังไงครับควานตาน้ำของเรา
แซ่บหลาย
กินดีป่ะ กินดีนะครับผม น้ำนี่คันแม่นผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮาเพิ่นว่าจะไหน น้ำขาวใสเนาะ เพิ่นว่า นี่ครับสิเป็นน้ำใสใสออกคุ้นๆคันแนมเบิ่งจังซี่ก็คือบ่สะอาดแม่นบ่ แต่ว่า สร้างนี่เขาสิสัมผัสได้เขาสิมีสัญชาตญาณของเขาเนาะ หม่องใดที่ว่า ครับหม่องใดที่กินดีบ่กินดีพี่น้อง นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ลงไปอาบแล้วนะครับผม เริ่มลงไปแล้วนะครับ นี่ ควานต้นว่าถ้าภาพตัดแสดงว่าโทรศัพท์ตกน้ำนะครับผม <laughs> นี่นะครับเราต้องถือลงไปนะครับผม ไปอาบน้ำก่อนนะครับให้เย็นสบายตัวนะครับผม เอา นิ่ง ก็จะมีภูผานะครับ ทางพี่ดาวคำหมื่นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ควานตะนะครับพังน้องส้มพายชัยมงคลนะครับ หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็น โบวี่นะครับโบวี่ดอกเหมยนะครับ แล้วก็น้ำหวานนะครับข้างบนนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝาก FC ทุกท่านนะครับผม เข้ามาติดตามช่องนะครับ สีดอขุนเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องนะครับเป็นช่องของควาญรักเองนะครับผมเป็นช่องช้างวัฒนธรรมนะครับสีดอขุนเงินนะครับผมฝากเข้าไปกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ